คนตื่นธรรม ฆราวาสคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาสอนธรรมแล้วก็ สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศ ชาวบ้านนะครับต่างก็ถูกอกถูกใจในลีลาการสอนธรรม ในลีลาการตอบปัญหา เยอะแยะมากมายเลย ผมว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดา แล้วก็นึกไม่ออกเลยว่าอีกกี่สิบปีถึงจะมีบุคคลลักษณะนี้เกิดขึ้นมาอีกสักคนหนึ่ง ทีนี้ผมลองมานั่งคิดในลักษณะย้อนกลับดูว่า ถ้าคนตื่นธรรมไม่ทำอะไร เขาจะไม่มีทางดังเลย ไม่ทำอะไรนะครับแล้วก็จะไม่เกิดคนตื่นธรรมขึ้นมา เพื่อนๆลองมา คิดตามกันดูว่าตรงกันหรือเปล่า ผมคิดมาได้สามข้อนะครับ ข้อแรกเลย ถ้าคนตื่นธรรมไม่กล้าบวกกับสายมู ไม่กล้าชนกับสารพัดความเชื่อ ผมว่าคนตื่นธรรมเกิดได้ยาก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย อาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม บวกกับสายมู ชนตรงๆชนแบบที่เรียกว่าตีแสกหน้าเลยนะครับ ซึ่ง มันจะมีสักกี่คนนะครับ ในประเทศนี้ที่กล้าที่เข้าไปชนกับกลุ่มนี้โดยตรงเลย เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็มีผลประโยชน์มากมาย ยิ่งกระแสช่วงหลังเนี่ย สายมูมาแรงมากเลย เพราะว่า เหล่าดารานะครับคนดัง อินฟลูเอนเซอร์นักธุรกิจ ออกมาโปรสายมูกันใหญ่พอเหล่าดาราคนดังออกมาสนับสนุน เอามาโชว์ว่าไปมูนั่นมูนี่มาเนี่ย คนที่เป็นชาวบ้านนะครับ เป็นคนทำงานปกติเนี่ย มันมีโอกาสสูงที่จะคล้อยตาม มันมีโอกาสสูงที่จะเชื่อและเข้าไปทำเหมือนกับ คนที่เป็นผู้นำทางด้านความคิด ส่งผลเยอะนะครับ แล้วก็หลายคนก็ต้องเสียเงินเสียทอง เสียเส้นทางชีวิตที่ควรจะเป็น ถามว่าผมรู้ได้อย่างไรนะครับนอกจากคนที่รู้จักแล้วเนี่ย ให้ไปดูที่คอมเมนต์ที่ TikTok เลย ให้ไปดูคอมเมนต์ที่โซเชียลต่างๆเลย เขาบอกว่าชีวิตเขาง่ายขึ้น เขาไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเขาไม่ต้องไปกังวลใจโน่นนี่นั่นเพราะว่าไปมูมาแล้วเขาบอกให้ไปทำพิธีกรรมแก้หนึ่ง สอง สาม ซึ่ง มันนำพาไปสู่ความกังวลใจแล้วก็ เสียทรัพย์บางคนเสียเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีบางคนก็อัดคลิปมาระบาย อยู่ใน TikTok บ้างอยู่ในโซเชียลอื่นบ้าง แต่พอทันทีที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ลุกขึ้นมาเปิดหน้าชน บวกกับสายพวกนี้ ว่าเป็นเรื่องไร้สาระ นะครับสิ่งที่ควรจะยึดก็คือหลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้า แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ ชีวิตมันง่ายขึ้นทันทีเลย คือสังคมไทยเนี่ย ขาดคนอย่างอาจารย์เบียร์ที่กล้าลุกขึ้นมาประกาศเรื่องเหล่านี้ แล้วพร้อมชน แล้วพร้อมสนับสนุนว่าเส้นทางที่ควรจะเป็นจะเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยผม ต้องขอชื่นชม แล้วต้องขอคารวะอาจารย์เบียร์เลยว่า เป็นบุคคลที่กล้าขึ้นมา พูดในเรื่องสัจจะความจริง ในสังคมที่กำลังเดินทาง ไปอยู่ในสายมูเยอะแยะมากมายเลย นะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาว่า ถ้าอาจารย์เบียร์ ไม่ลุกขึ้นมา บวกกับสายมูเนี่ย คนตื่นธรรมเกิดได้ยากครับ สำหรับข้อสองนะครับ คนตื่นธรรมเนี่ยไม่มีทางดังเลย ถ้าเขาไม่เข้าใจโซเชียล บางคนคิดว่าเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งมาตั้งแล้วก็ไลฟ์พูดไปเรื่อยๆ นั่นคือการเล่นกับโซเชียลละ นั่นคือการเข้าใจกับโซเชียลละ ผมว่ามันน้อยไป อาจารย์เบียร์เนี่ย เขาเข้าใจการใช้โซเชียลเป็นอย่างดี เขารู้ว่าวิธีการสื่อสารกับกลุ่มคนที่ฟังเขาเนี่ย เขาต้องการอะไร ดังนั้นอาจารย์เบียร์ก็เลยใช้ ภาษาที่มีลักษณะ เหมือนเพื่อนสนิทคุยกัน ตักเตือนกันได้ จิกกัดกันได้ ด่าทอกันได้ ซึ่งบางคนไม่เข้าใจก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่หยาบคาย มันเป็นภาษาที่คนสนิทเขาคุยกัน ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหยาบคาย คุณลองไปดูรายการในโซเชียลอื่นๆดู ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นน้าเน็กเนี่ย ตอบคำถามปัญหาชีวิต ดูระดับการใช้ภาษา ซึ่งน้าเน็กก็ทำได้ดีนะ หรือคนที่เป็นคนโซเชียลอื่นๆเนี่ย โอ้โห การใช้ภาษาในระดับประหลอดแตกเลยเนี่ย หลายคนถึงกับฟังไม่ได้ก็มีนะ ไม่เห็นมีใครไปเคลื่อนไหวว่าอะไรเลย เป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่มี แต่มาโฟกัสที่อาจารย์เบียร์ เผลอๆนะภาษาที่อาจารย์เบียร์ใช้เนี่ย เด็กๆไปเลยเมื่อเทียบกับคนกลุ่มนั้น และจริงๆแล้วนะ ให้สังเกตนะ ถึงแม้ฟังดูแล้วอาจจะไม่เพราะมาก แต่อาจารย์เบียร์เขามี limit ในการใช้คำและภาษา ไม่ให้เดินทางเลยไปถึงจุดจุดหนึ่ง นะครับ ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันจะเดินทางไปถึงจุดนั้น นี่คือวิธีการสื่อสารของอาจารย์เบียร์ แล้วอาจารย์เบียร์ก็เลือกใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่อนข้างครบนะ ตัวหลักๆเลย โดยเฉพาะ TikTok เนี่ย มีมีข้อดีมากเลย คืออาจารย์จะไลฟ์สดยาวๆนะครับ หลายชั่วโมง ยาวมาก เสร็จแล้วก็เน้นการตอบคำถาม ใช้ภาษาที่ทำให้รู้สึกว่ามันสนุกเหมือนเพื่อนสนิทคุยกัน ยิ่งเป็น TikTok ด้วยเนี่ยทำให้คนอื่นที่ฟังและชอบใจเนี่ยสามารถตัดเอาบางส่วน สามารถตัดเอาบางตอนเนี่ยไปทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ แล้วก็เพิ่มสีสันเข้าไป จากนั้นก็แชร์ไปนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือคำถามคำตอบที่สนุกเนี่ยมันก็กลายเป็นไวรัล คนก็ชอบอกชอบใจ คนหมู่มากก็เข้ามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เมื่ออาจารย์เบียร์สามารถจับกลุ่มความสนใจได้กว้างแล้วเนี่ย ก็ใส่หลักคำสอน อ้างอิงสิ่งที่ควรจะเป็นไป ซึ่งเรื่องราวก็หลากหลายมากตั้งแต่เรื่องชีวิต เรื่องผัวเมียแฟนทะเลาะกันดีกัน โน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย มันเป็นเรื่องใกล้ตัว มันเป็นเรื่องที่เราเจออยู่ ทุกวันนะครับ บางคนเท่าที่ผมเห็นนะ หยิบไปให้แฟนดู หยิบไปให้เมียฟังเนี่ย มันก็เกิดความน่ารักความสนุกนะครับ ไอ้จุดเนี้ยคือการเข้าถึงง่ายในเรื่องของสิ่งที่อาจารย์เบียร์เผยแพร่ ผมไม่เห็นเลยนะครับว่ามีคนที่สอนธรรมคนไหนที่ทำใกล้เคียงหรือลักษณะนี้ที่เข้าถึงคนหมู่มาก ได้แล้วคนหมู่มากยอมรับ สนุกแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆ การใช้โซเชียลลักษณะนี้ผมว่าในแง่ของ production เนี่ยมันง่ายนะ ขณะที่อาจารย์เบียร์เดินทางไปบรรยายธรรมระหว่างเดินทางอาจารย์ก็ยังสามารถไลฟ์สดได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็เน้นถามตอบปัญหา ว่ากันไป production นั้นง่าย แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือ การตอบให้ได้ในลักษณะที่อาจารย์เบียร์ทำ สามารถกวาดความสนใจของคนทั้งประเทศไว้ได้ แล้วก็กล้าบวกกับสายมู นะครับ ใส่หลักธรรมคำสอนที่ตรงกับขณะเวลาประเด็นเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับคนทั่วๆไปที่จะมาทำในลักษณะนี้ได้ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้อาจารย์เบียร์ โดดเด่นออกมาจากคนสอนธรรมคนอื่นๆ แล้วก็เป็นตัวที่ส่งเสริมให้อาจารย์เบียร์ มีชื่อเสียงนะครับ รวมถึงการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะ TikTok เนี่ยนะครับ แพร่กระจายคำสอนสั้นๆ ประเด็นที่สนุกๆ ออกไปเป็นไวรัลในวงกว้าง ไปสองข้อแล้วนะครับ ข้อที่สาม ถ้าอาจารย์เบียร์ไม่ทำสิ่งนี้เนี่ย อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ยากที่จะดัง ยากที่จะเกิด นั่นก็คือไม่ยึดหลักที่มั่นคง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจารย์เบียร์มีการยึดหลักที่มั่นคง และมีความมั่นใจในหลักที่ยึดเป็นอย่างมาก สามารถดีเบต สามารถโต้ตอบกับพวกกลุ่มความเชื่อสารพัดต่างๆได้ เป็นอย่างดี แล้วคนฟังก็รู้เลยว่า ใครที่พูดแล้วดูมีน้ำหนัก ใครที่พูดแล้วมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าวิธีการยึดหลัก โดยเฉพาะหลักที่เป็นสัจจะความจริงด้วย และนี่คือสามข้อที่ผมคิดว่า อาจารย์เบียร์ถ้าไม่มีนะ ก็ยากที่จะดัง และเพื่อนล่ะนะครับ คิดยังไงกับประเด็นนี้ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ